อ้าว เราเข้าไปทำอะไรนั่นนะ
หาของป่าครับ
<laughs> หาเห็ดบ่ ครับ สวัสดีครับโอ้ยถ่ายตูดเราให้ดูเนาะ
จะรู้ว่าคนมุดลง
เออ
มาโกงถ่าย
<laughs> อ่ะ จัดไปส่งโรงกลึง
เห็ดสด
จัดส่งโรงกลึงครับ
ไว้เห็ดสด
คอยดูโรงกลึงคอยดูช่าง เขาจะ ทำมาแบบไหน
แบบไหนแบบไหนเขาเรียกว่าเสี่ยวข้าวเหนียวกับปลาร้าแบบไหน
นี่ครับ แหมผมเพิ่งรู้ว่าคนอุบลกินข้าวเหนียวไม่เป็นก็มี อุ๊ยเกี่ยวกันไหมนี่ <laughs> เกี่ยวกับที่ถ่ายคลิปไหมนี่ โอ้
แบบ
ดูสิครับ
แบบไหนเนี่ยเป๊ะไม่เป๊ะดูว่าเจาะมา งานเขาเป๊ะอยู่แล้ว
เนาะมันเป็น มันเชื่อมเป็นเชื่อมบุเล่มาเนาะ
ใช่
อันดัดแปลง
งานดัดแปลงเจาะ
โอ้นี่ครับ เกิดปัญหาแล้ว นี่มันไม่ใช่ปัญหาน้อยๆนี่ปัญหาใหญ่มากเลยแหละแม้เขาสร้างมาเหมือนคอนโดเลย มีทั้งกี่นะ1 2 3 4 5ชั้นนะครับนี่ สร้างมา5ชั้น แล้วต่อไปใครที่หนักใจแหละตอนนี้ ก็ช่างโรงกลึงสิครับ
ยึดไฮเปอร์
ถามอะไรมากมาย
ถอดไปไว้ไหนหมดเลย
หนึ่งสอง
6 ตัว
หนึ่ง ไ
6ตัวครับ6ตัว ดีนะมีผ้านวมนอนเนาะ
นอนจะเละเทะทั้งหมาทั้งคนสลับกันไป
<laughs> เรา
กลางคืนก็หมานอนกลางวันก็คนนอน
ดีมีผ้านวมนอนเนี่ยเอ้ย มาเอามาสลัดหาน็อต
กระแวน แล้วก็มีสองตัวใช่ไหม จากสอง
ขาดอีก2ไปไหนอะ ถมดินหรือเปล่า โอ้ขาดอีก2ได้ขาดอีก3หนู
เอาเลย ไปตรงไหนบ้างพี่น้อง
โอ้โห
หนัก หนักหนักหนักไอตัวนี้แล้วก็ทวงอีก โอ้เพิ่มแรงเหวี่ยงไปอย่างเยอะเลย
พอเขาจับตัวนี้มันตรงนะ แล้วก็เขาก็จะมายึดปุ๊บมันตรงก็คือตรง
อืม ใช่นี่วะ อืม
เหลือกี่ตัววะ
เหลือสอง
สองตัว
เหลือสองตัว ยกพัดลมไว้ที่สูง ยกตัวถ่วงไว้ที่สูง เห็นเดี๋ยวนี้แหละ
ไหน เอ๊ะ
เอ๊ะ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 
นี่ไงตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มที่จะครบแล้ว
ไม่ใช่ คนละเกลียว
เดี๋ยวอยู่ในรังนี้แหละงั้น ไม่มี ไม่มี นี่ไงแหวนมัน
สอง
แหวนมัน1 2 6แหวนครบ แต่ตัวเมียหายตัวหนึ่ง แหวนครบ ตัวเมียหาย จะสวมให้ใครล่ะทีนี้
แค่นั้นแหละ ต้องหาน็อตใหม่เดี๋ยวหาน็อตใหม่ใส่
<laughs> อืม
ทำใหม่แล้วไอ้น็อตนี้ก็ต้องหาใหม่
อืม
ชาญชายพาไปลงคืนเลยเด้ โอ้เจ้าถิ่นอะไรวะ
<laughs> ไปกับเซียนั่นแหละ ไปสองคนนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว
เรื่องเงี้ยขี้เกียจจัง
จะได้ถูกกัง เวลาไปแล้วเขาก็ ขับรถด้วยเล่นโทรศัพท์ด้วย เราก็นั่งเหยียบเบรกแทนจน <laughs>
เอาไป
อ่ะจัดส่งโรงกลึง จัดส่งโรงกลึง
นู่นแหละธัญบุรี
ใช่ แถวนั้นอ่ะฝีมือ
โอ้ย พัดก็ดีแล้ว
<laughs> โอ้ย นี่ โอ้ถ้าโดนนี่ล้มเนี่ยเมื่อกี้นี่ <laughs> ป่ะเราไปปั๊มน้ำขึ้น
ปั๊มน้ำไหนน้ำมันไม่มี
น้ำมันไม่มีอีกโอ้ แล้วทำไงจะเสร็จน้ำแมคโคร
ปกติน้ำยา
โอ้
น้ำยา มันขาดน้ำยาเฉยๆหรอ
ใช่ไหม
น้ำยากับน้ำมันแค่นั้นเลย
เออ ไม่ยอมซื้อมาอีกเนาะ
มีมันก็เสร็จแล้ว
เออ เนี่ยรถคันเดียวล้างเป็นอาทิตย์ ไม่ซื้อน้ำยามาให้สักที
อยากจะล้างแค่2 เดือน
<laughs> ได้ล้าง2 เดือนแน่ไม่ต้องห่วง ส่งโรงกลึงแล้วครับผม ใบพัดมันวิ่งสะบัดครับ ก็ถอดไว้เดี๋ยวช่างเก่งไปเองเลย ถอด ซ่อมให้อย่างดีแล้วครับ คือคนซื้อไปใช้ต่อไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ใช้กันแบบยาวๆ กับเจ้าอีเค100
แม่นบ่
แม่นอยู่นี่ช่างเหลาเอาเปิดกาแฟกิน ต้มน้ำร้อน
อะไรนี้
กินกาแฟฮะ ไม่หิวป่ะ โอ้ เอาเข้าไปโรงกลึงแล้วครับก็อยู่กับเหลา2 คนนะเราหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> ในโทรศัพท์อ่ะ เล่นดัมมี่ <laughs>
อุ้ย
นี่
คืออะไรวะ มันมีแต่น้ำมันเลย
นี่แต่น้ำมัน